ท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเพื่อสอดรับกับนโยบายของรัฐบาลโดยการขับเคลื่อนนโยบายโดยกลยุทธ์เมืองหลักและเมืองน่าเที่ยวเชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยวจากเมืองหลักสู่เมืองใกล้เคียงกระจายนักท่องเที่ยวไปสู่ภูมิภาคต่างๆพร้อมทั้งกระจายรายได้สู่เมืองน่าเที่ยวซึ่งงานประเพณีแห่งของพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมและรับฟังนะคะขอให้ร่วมกันผลักดันอุบลเป็นประเพณีระดับโลกต่อไปค่ะ
และนี่คือความยิ่งใหญ่ความสวยสดงดงาม เทศกาลประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีครับหนึ่งเดียวในโลก ต้นเทียนพรรษา แกะสลักขนาดใหญ่จากชุมชนวัดพระธาตุหนองบัวนะครับมาแล้วครับ ธนาคารออมสินรัฐบาลเป็นประกัน
ขอบคุณค่ะที่ลดดอกเบี้ยให้กับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่นำไปต่อยอด เอส เอ็ม อี นะคะสำหรับธนาคารออมสินรัฐบาลเป็นประกัน
ช่างทำเทียนนะครับนำโดยช่างสุวัชชีประภาช่าง
Coming with the images depicting life of Lord Buddha, including five Buddhas of present era with
ขอเสียงปรบมือให้กับอัสสัมชัญด้วยค่ะ
อัสสัมชัญเล่นโปงลางก็ได้เล่นดนตรีอีสานได้ร้องหมอลำก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ว่าวฝรั่งกับมวล
จุดการแสดงของอัสสัมชัญบริเวณนี้นะครับ เริ่มต้นอีกสักครู่นะครับ
ค่ะใช่แล้วค่ะซึ่งการแสดงของโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานีนะคะวันนี้ปีนี้อัสสัมชัญจะฟ้อนถวยราชสดุดีสืบวิถีเมืองเทียนธรรมขอกราบขอบพระคุณภราดาดรเกรียงศักดิ์มายอดด้วยนะคะที่ท่านเป็นผู้อำนวยการแสดงค่ะวันนี้นางรำนะคะหนึ่งร้อยคนโอ้โหหนาตามากเลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะเป็นนักเรียนนักศึกษาจากอัสสัมชัญคอลเลจนะคะ
โอ้ชุดสวยมากชุดสวยจริงๆนะครับ
ค่ะ
ผ้ามาจากใส่ครับอาจารย์เนี่ย
เป็นผ้าของฝีมือปราชญ์เมืองอุบลนะคะในการตับท่อย่อยกค่ะ
ครับ We're waiting for the great performance. We expect a lot from this. Uh, but the costume, ladies and gentlemen, if you take pay attention to the costume design, it's so outstanding. The designer from Ubon Ratchathani, the cotton fabrics from Ubon Ratchathani. So apart from the candle, don't forget, don't miss buying small souvenir, especially cotton fabric, ผ้าลายกาบบัว right? And then most of the, I mean, all performance.
แล้วครับ สุภมงคลเลิศเบิกใหม่โมทนา ทศนาราชาพระเมตตาประชาราเจ็ดสิบสองพรรษาเถลิงราชถวันลำบารมี ดุษฎีเหนือเกตเก่าประชาเหล่าเยินย่อ ขอบารมีปกป้องของเหล่าชาวประชา เจ็ดสิบสองพรรษาแผ่มาไก่กวง มวลประชามาพร้อมน้อมกราบเหนือเกศา บารมีปกเกตเก้าเนาน้อมองค์ราชา ขอ วันทา คุมา น สาธุชน ล้น กระหม่อม สองย่อก่อนมือน้องคุณลุงป้า แม่ยายาย ลูกหลานอัสสัมชัญ ขอกล่าวไว้ ให้ได้ฟังน้อทั่วกัน เมืองอุบลน้อมีงานแห่เทียนพรรษานั้น เมืองเทียนธรรมงามล้ำเมืองสี่แสนดอกยิ่งใหญ่ มหามงคลสมัยพิเศษยิ่ง ในหลวงไทย ให้อยู่เย็น โอ้ยน้อ โอ้ ยนา
จะจอบเบิงว่าท่านรองผู้ว่าท่านศรีเมืองม่วงสังสีฟ้อนบ่นอ แต่ว่าท่านทรงรักฟ้อนก็เลยไม่เหนื่อยนะคะฟ้อนต่อได้ค่ะ ขอบคุณท่านสสในดวงใจค่ะสสกิตัญญาวาจาดีค่ะท่านสส เขตสี่อำเภอวารินชำราบนะคะ เดี๋ยวสักครู่เราคงจะได้รับชมลีลาการฟ้อนของสสติ๊กต็อกนะคะ ขอบคุณท่านร้อยโทปรีชาพลพงษ์พาณิชย์นะคะซึ่งท่านได้ให้เกียรติมาร่วมรับชมนะคะขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีนะคะก็ได้รับการสนับสนุนเป็นการดียิ่งนะคะจากทุกหน่วยงานทุกองค์กรนะคะ มาอุบลยนเทียนได้ตลอดเดือนนะคะขอบคุณท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีค่ะท่านสุภสิทธิ์กอเจริญยศนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์จุรีรัตน์กอเจริญยศนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุบลราชธานี ขอบคุณท่านสมเพชรสร้อยสาคูท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านชัชวาลเบญจศิริวงศ์ท่านทรงลักษณ์วรภัยท่านสำเริงม่วงสังรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีท่านสมมาตรโพธิปลัดจังหวัดอุบลราชธานีท่านวีรชัยประเสริฐโสหัวหน้าสำนักงานจังหวัดอุบลราชธานีและที่สำคัญนะคะก็ยังมีท่านผู้มีเกียรตินะคะท่านพลตรีอัครพลวงศ์ประดับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ยี่สิบสองท่านพลตำรวจตรีประสงค์เรืองเดชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี ท่านการกันตินันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีท่านพิทยาชัยสงครามนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี และผู้ที่รังสรรค์งานเทียนในปีนี้ได้อย่างมลังมะเลืองขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการธนพรภูลเพิ่มผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีขอบคุณท่านมงคลจุลทัศน์ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีขอบคุณท่านสิทธิกุลเทียมประเสริฐประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุบลราชธานีและที่สำคัญอีกท่านหนึ่งนั่นก็คือท่านนลินทิพย์น้อยพงศ์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีค่ะและคนที่อยู่ในดวงใจของทุกๆท่านนั่นก็คือท่านประธานในพิธีท่านเกรียงกันตินันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ
และนี่คือ ความพร้อมเพรียงสมัครสมานนะครับในงานสืบสานประเพ ณีเทียนพรรษาอุบลราชธานี กับโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานีนะครับ มีหลากหลายเชื้อชาติที่มาร่วมขับเคลื่อนสืบสานงานเทียน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปีกับอุบลราชธานีครับ
ค่ะ โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานีนะคะถือว่าเป็นโรงเรียนที่เป็น international นะคะ ธงที่เห็นอยู่นะคะก็มีหลากหลายนะคะและที่สำคัญค่ะวันนี้นะคะท่านผู้มีเกียรติอาคันตุกะที่มาเยี่ยมเยือนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะไม่ว่าจะมาจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว จากกงสุลสถานเอกอัครราชทูตภูฏานประจำประเทศไทยนะคะและยังมีจากสถานเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทย สถานเอกอัครราชทูตอเมริกาประจำประเทศไทย กงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวจังหวัดณขอนแก่นนะคะและรวมทั้ง จากจังหวัดพระวิหารราชอาณาจักรกัมพูชาแขวงจำปาสักแขวงสาละวันแขวงเซกอง และยังมีสวรรณเขตด้วยค่ะ และเมื่อสักครู่นี้เห็นเหมือนจะเป็นชุด อีกประเทศหนึ่งนะคะที่ให้ความสำ